อาจจะล้ม จะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมา ด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางจะเลือกเดิน
สักวันจะเป็น อย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไร ทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
Cut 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 โอเคโอเคฉากนี้ได้แล้วนะเดี๋ยวเตรียมฉากต่อไปนะ
นี่ คุณพ่วงกับคะ น้องลูกโซ่ของฉันเนี่ยเป็นพระเอกไม่ใช่ตัวประกอบนะคะและฉากเมื่อกี้ทำไมน้องโซ่ได้พูดบทนิดเดียวล่ะคะถ้าไม่เขียนบทเพิ่มให้เนี่ยฉันจะถอนตัวนะคะ
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนนะครับพี่คือจริงๆแล้วเขียนบทให้มันเยอะแต่ว่ามันร้องทุเทกาเจอก็เลยตัดออกไปบ้างนะครับเฮ้ยไอ้วาง มานี่
ครับ
พี่สั่งแล้วใช่ไหม ว่าบอกให้โทรไปคุยกับคนเขียนบทให้เขาเขียนบทเพิ่มให้คุณลูกโซ่เขาอีกฮะทำไมไม่ทำวะ
ผู้กำกับไม่ได้บอกผมนะครับ
ไอ้ ก็วัดแอปไปสั่งเมื่อคืนวันซืนไง
WhatsApp ผมไม่ได้เล่นนะครับ
โอ้ยเถียงคำไม่ตกฟูก
ฟากครับ
ยังอีกไอ้
ขอโทษครับขอโทษครับป้าแจ๋ว อะไรวะโอ้ย วันนี้ทำไมอากาศมันร้อนอย่างนี้นะ เอ๊ะ หรือว่าไม่ได้เป็นเพราะอากาศ แต่เป็นเพราะว่าพี่อะอยู่ใกล้น้องเนตร
เพอเจอ ในละครก็น้ำเน่าพอละ ชีวิตจริงจะน้ำเน่าอีกเหรอ
เขิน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 น้องเนตรน้องเนตร
คืออย่างนี้ บทเนี้ยนะครับพราวฝันเนี่ยมันจะต้องเป็นนางเอกที่อ่อนหวานน่ะพี่ว่าหนูมันแข็งแรงไปอยากให้หวานทั้งเสียงทั้งท่าทางอะไรมากกว่านี้นะคะคือเมื่อกี้มันยังไม่ค่อยได้อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ฉากต่อไปเอาแบบแมนๆเฮ้ยไม่ใช่หวานหวาน
พี่มันไม่ใช่เหตุผลนะที่จะต้องมายืนทำเสียงหวานแล้วรอให้คนมาตบ ป่านนี้นะพี่ถ้าเป็นเนตรอะ ก้านคอไปแล้วนะ เนตรว่านะพี่
ชื่อป้าแจ๋ว
คนดูอะเขาคงอยากเห็นตัวละครพราวฝันเนี่ย บูนะพี่นะ
มันไม่ได้หรอกคือพราวฝันเนี่ยนะจ๊ะมันเป็นนางเอกที่อ่อนหวานมากบูไม่ได้นะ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 
โหยพี่บู
เอานะ นะนะ
เมื่อกี้เจ็บตรงไหนบ้างหรือ